ค่ะทุกคน Hi โอ้ เรื่องทุกคนหนูขอเล่นฟิลเตอร์ ไม่สวยเลยอะแสงที่เนี่ย แสงที่นี่ไม่สวยเลย แสงที่นี่ไม่สวยเลย สวัสดีครับ ทุกคนแสงมันแปลกๆอะทำไมไฟมันต้องลงหัวหนูด้วยอะ เราปิดไฟ โอ้ยหนูท้อแล้วนะ ท้อแล้วหนูเว้ย ไอ้ปัญหา เราไม่ได้อีกโอ้ย ไฟโอ้โห เสียงไม่ดี คนแสงไม่ดีเลยหนูไลฟ์ตรงไหนดีเนี่ย ท้ออะ <laughs> ทุกคนมาที่หนูมาช้าเพราะว่าหนูพยายามหาที่ไลฟ์อยู่ แต่ว่า มันไม่มีที่อะ ท้ออะ ท้อจริงหนูท้อมาก หนูควรทำยังไงกับชีวิตดี ทุกคนช่วยหนูด้วยหนูไม่มีที่อ่ะ ไม่เลิศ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 เลย ถ้าเรา โทรศัพท์ลอยกลางอากาศได้ไหมคะ เฮ้ย ท้ออะไรหนูไม่ได้ท้อแบบหนูท้อโอเค หนูไปไลฟ์ในห้องนอนได้ไหมเนี่ย คิดถึงมากๆน้อยไหม น้อยมากทุกคน หนูขอเวลาสักประมาณ5 นาทีอยู่กับทุกคนนี่แหละแต่ว่าเราไปหาที่ไลฟ์กันเถอะ <laughs> มันไม่มีที่ไลฟ์อะทุกคน ซื้อที่สัก10 ไร่เอาไว้ไลฟ์ นั่นแหละหนูก็คิดงั้น ใช้เงินแก้ปัญหา ถ้าหนูถืออย่างนี้จะแปลกไหมค่อนข้างแต่ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าไลฟ์หน้าเดี๋ยวค่อยหาที่ดีกว่านี้แล้วกันนะ อันนี้เอาแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะคะ วันฮะ รัน ปะปะ ทุกคนหนูไม่สวยเลยวันนี้ทำไงดี อาจจะยม ซื้อบ้านใหม่ไว้ไลฟ์ next live เท่ากับ next week ไม่ไม่ไม่หนูจะมาไลฟ์ เดือนนี้หนูจะไลฟ์10 ครั้ง <laughs> ตลกมากดูว่าดูไปไลฟ์ในห้องนอนดีกว่า ดูจะเลิศกว่า อ้าว แต่ว่าหนูขออนุญาต หนูว่า คือวันนี้อ่ะหนูเศร้ามากรู้ปะ โอ๊ย เจ็บ แป๊บนะทุกคน คือแสงนี้แย่กว่าเดิมอีก อยู่ด้วยกันก่อน โอ๊ย แป๊บนึงทุกคนอย่าเพิ่งทิ้งหนูนะ หนูขอเวลา อีกไม่นาน ใช่ โอ้ย มาเรามาอ่านกันทุกคนดีกว่า สวยแล้ว คืนนี้หนูยม ใช่ตอนแรกว่าจะ ทำไมสภาพหนูเป็นแบบนี้ โอ้ช่างมันเถอะ ไม่อ่านนะ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ได้พูดอะไรนะ มาคุยกันดีกว่า หนูแกะผมด้วยไหมมาทุกคน คือเราเพิ่ง จบทุกอย่างแล้วก็เลยไม่ได้ get unready เลย Get unready with me ทำอะไรดีคะ หนูเหงาเหรอลูก ใช่ ใช่หนูเหงา คือตอนแรกอะแบบว่าหนูไปกินข้าวกับพี่หลิงกับขวัญมาใช่ไหม แล้วทุกคนก็กลับหอทิ้งหนูอะ คือว่าหนูไม่มีเพื่อนค่ะ <laughs> คุณเล่น อันเนดี้ แต่อาจจะยังไม่ลบเครื่องสำอางอันนั้นอาจจะน่ากลัวไปนิดนึงทุกคนอาจจะกลัวหนูได้ เปล่าหรอกคือจริงๆถามว่าลบได้ไหมก็ได้แต่ว่า ขี้เกียจ ทำไมไม่นอนหอ เพราะว่า <laughs> อะไรอะเพราะว่าหนู รักหนูคิดถึงป๊าป๊ามาม่า หนูคิดถึงป๊าป๊าหนูอยากอยู่กับหนูคิดถึงพ่อแม่ <laughs> เป็นเด็กติดพ่อแม่ค่ะ ฝนตกไหมแถวนี้ตกหนัก ตัวน้องฝนตกหนัก โอ้ ว้าว <laughs> เอาใหม่เดี๋ยวไลฟ์หน้าหนูมาแก้ตัวที่ไลฟ์ใหม่ คือครั้งนี้มันไม่ทันนะหนูว่าหนูรีบเกิน แล้วบอกว่าเหงา เหงา ใช่ทุกคนวันนี้หนูเหงา คือวันนี้หนูไปถ่าย spoil อีกแล้ว คือวันนี้หนูไปถ่าย เอางี้ ถ่ายกับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆรุ่น3มา ก็รอติดตามนะคะว่าจะมีอะไร ร้องไห้เก่งมากสั่งได้รางวัลการแสดงต้องเข้า จ้างได้นะคะนี่ เพิ่งมาทันไหมทันครับ ถ่ายอะไร เอาหน่าเราติดตามเร็วๆนี้ ทุกคนได้เห็นทุกคนได้ชม แน่นอน แล้วหนูเริ่ม อยากนอน เรามาไลฟ์บนเตียงกันเถอะ แรนดอมมาก จริงครับ ถ่ายงานอะไร เอ้ยชิบ <laughs> ทำไมหนูนอนอีกแล้ว เอาน่ะทุกคนมาไลฟ์ feel joy ๆไง เราจะจริงจังไม่ได้ บอกได้พี่เกดไม่อยู่ แต่คลิปอาจจะอยู่ อย่าเอาหน้าเข้ามาใกล้มันคืนครับ ไม่ใช่ โห รุ่นนี้มีอะไรให้เขินอีกครับเนี่ย ฮะ อยากแกล้ง ไม่ได้นะทุกคน แกล้งอะไร โอ้ไม่ไลฟ์เราได้ไหมเนี่ยไม่สวยเลยวันเนี้ยทำไมรู้งี้หนูจะมาไลฟ์ตั้งแต่2 ทุ่มตอนหน้าหนูยังดี ทุกคนไลฟ์นี้เรามาคุยกันทุกคนอย่าเอาไปตัดลงเลยหนูว่าหนูไม่สวยอะ เจอกันครั้งหน้าจะให้ ฮะเจอกันครั้งหน้าจะให้เรียกป๊าป๊าโอ้ได้เลย มี topic อะไรมาเล่าไหม อะไรดีอะทุกคน ไม่รู้อ่ะ เอาของน้องมาเล่นไม่ใช่นี่ของหนู วันนี้ที่มาวันนี้ไม่ดื้อ ทุกคนแต่ว่าหนูจะบอกก่อนว่าวันนี้หนูจะมาแค่แบบว่า20 นาทีอะไรอย่างงี้นะ เพราะว่าหนูแบบว่า รู้สึกวันนี้ยมมากเลย มาคุย มาซีรีน้องเคยทำอะไรครับ ยังว่าปีนี้มีมาซีรีด้วยเหรอทุกคน ไม่แน่ใจเลยอะ ตั้งชื่อแฟนคลับหรือยัง มีแฟนคลับถามหนูเยอะมากว่าแบบว่าตั้งชื่อหรือยัง เพราะว่าหนูบอกแฟนคลับไปว่าเดี๋ยวหนูมาบอกในไลฟ์ใช่ไหม แต่ว่าหนูยังคิดไม่ออกเลยอะ ขอคิดแป๊บหนึ่ง หนูจะคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้ทุกคน <laughs> ไม่เป็นไรทุกคนบอกว่าให้หนูไปนอน ไม่เป็นไรค่ะ ไลฟ์นี้เราจะให้ทุกคนนอนไปพร้อมกับหนูนี่แหละ เป็นไลฟ์แบบชิวๆไง เปิดโหวตเลย อุ้ย ไหนครั้งนี้พิมพ์ว่าอะไรคะเนี่ย ตัวน้ำเงินเรียกว่าสติทแต่พิชิตใจป๊าป๊าคือน้องเฮิร์น โอ้ คมมาก อุ้ยทำไมครั้งนี้เยอะจัง อุ้ยขอบคุณครับ ใช่ แก๊งป๊าป๊ามาละ ห้อง The Family ไม่ใช่ แก๊งป๊าป๊าน่ารัก ใครจะมาว่าแฟนคลับหนูคะไม่ได้นะ โอเคพี่นอนแล้วจะเสียงดังเลยพี่ตื่น แก๊งป๊าป๊ารายงานตัว ครับผม ถ้าหนูว่าป๊าแต่ป๊าเป็นเพื่อนได้ นี่ โอ้วันนี้หนูอ่อมมากเลยอะทุกคนชวนหนูคุยเร็ว ทุกคนชวนหนูคุยแล้วชวนหนูคุยเร็ว เดี๋ยวหนูหลับนะพูดเล่น <laughs> เดี๋ยวมันไม่มีอะไรคุยไง หนูคุยได้หมด หนูเมาเก่งนี่ ฟังเสียงกลก็ได้นะ บ้า หนูไม่เคยกลนะ เพลินคือยิ่งดึกยิ่งดีมาหัวค่ำไปนะ <laughs> พอจะมีสักสองตัวที่ชอบไหมช่วงนี้ ช่วงนี้หรอ ไม่รู้อะแต่ทุกคน เอ้ย พูดถึงสติททุกคนรู้ไหมว่าหนูอะ คือหนูยังไม่ได้ดูหนังนะ แต่ว่าหนูดู teaser แล้วหนูกลัว สติทน่ากลัวจัง ทำไมมันไม่ คือมันอ่ะมันน่ารัก มันน่ารัก มันน่ารัก แต่ว่า ต้องหนูกลัว <laughs> คือ มันฟันมันเยอะจังอะ จริงฟันมันเยอะอะน่ากลัว เสียใจไม่ได้ไปเชียร์แช็คช็อตไม่เป็นไรค่ะพี่ครั้งหน้าพี่ต้องมานะคะ แต่ แล้วสติเป็นให้เราคือเพื่อนนี่เอาทำไมมาคนเดียวอ่ะ <laughs> มีคนหลุดมาคนเดียว ฟันเยอะมากๆพอกับลาบูบูใช่ไหมหนูมันน่ากลัวแบบคือโอเคมันน่ารักแต่มันก็น่ากลัว แต่มันน่ารักนะแต่หนูกลัวแต่มันน่ากลัวโอเคมันน่ารัก ยอม เพิ่งตื่นเรียนมาทันหน่อย ทันนี่ค่ะคุณพี่ <laughs> คนนั้นเพิ่งตื่น ตลก ใช่ไหม สติทน่ากลัวแต่งูน่ารัก ทุกคนที่หนูพูดจริงเนี่ยหนูจะมา20 นาทีจริงๆหนูรู้จักตุ๊กตาไล่ฝนไหม ที่มันเป็น ที่มันเป็น ที่มันรู้จักที่มันเป็นหัวกลมๆแล้วก็มีผ้าลงมาเหมือนผีอะนะไม่ใช่ไม่ใช่อุ้ยพูดแล้วดูแย่มากเลยอะไม่คือว่ามันเป็นอย่างนี้มันเป็นแบบว่าผ้าใช่ไหม ผ้าสีขาวที่มีหัวกลมๆแล้วก็มีผ้า ทำไมหนูพูดแล้วมันดูแย่อะนั่นแหละทุกคนเป็นทรงนั้น ผีแคสเปอร์ไงน่ารักนี่ ยัง นี่เฉพาะปลายฟ้าไม่รู้จักอ๋อ ไม่ใช่ เฮ้ยทุกคนไม่ตลก นะ เดี๋ยวฤาษีก็ตก ไปมาอะไรอ่ะ อย่าลืมไปที่พี่วีมา ได้ค่ะ ต้องรอแบบผีแคสเปอร์ โอ้ยวันนี้ยมมากเลยอะทุกคน อ๋อหนูรู้แล้ว ว่าทำไมวันนี้หนูถึงง่วงทุกคนหนูให้ทายว่าวันนี้หนูตื่นกี่โมง เอางี้หนูให้ทายว่าหนูตื่นกี่โมงวันเนี้ย ใครทายถูก ใครทายถูกเอาใจไปเลยเพราะหนูเชื่อว่าไม่มีใครตอบถูกแน่นอนว่าหนูตื่นกี่โมงอะ แต่คนนี้ได้ใจ มากเลย ตื่นหงไม่ใช่ ทุกคนทำไมคิดว่าหนูตื่นสายล่ะ ไม่คือวันนี้หนูตื่น ตี 5:30อะ จริงนะเนี่ยวันนี้หนูตื่น ตี 5:30อะหนูเลยแบบว่า หนูไม่ใช่6 โมงเย็นหนูตื่น ตี 5:30อะวันนี้ตอนนี้หนูก็เลยง่วงอะ ใช่ เพราะวันนี้หนูไปถ่ายงานใช่ไหม แล้วก็เลยยมอ่ะ นอนเยอะเกินเลยยมไม่ใช่คือหนูตื่นเช้า ไม่มีใครเชื่อหนูเลย ไปถ่ายคอนเทนต์สุดเซอร์ไพรส์ใช่เซอร์ไพรส์ ใช่ หนึ่งลืมไปเลยหนูไม่ได้ตื่นเช้านานจนแบบลืมไปเลยว่าวันนี้หนูตื่นเช้าอ่ะ เพิ่งเคยลิ้มรสประสบการณ์ง่วงตอน 3 ทุ่มครึ่ง ดูขอบตาสิ ไม่จริงนะคะ นี่ขนาดคอนซีลเลอร์กบแล้วนะ <laughs> จู ตื่นได้นี่ว้าวมาก เต เตเต โอ้เรายังก็ดูไม่เป็นไรไม่มีใครได้ยิน ตื่นไปใส่บาตรนะคะ ไม่ใช่นะคะ ตื่นมา ได้รู้เหมือนกันว่าตื่นมาทำไม ถ้า เต็ม พี่พิมพ์ว่าอะไรนะคะ ใช่ หนูซ้อมเยอะ มันเข้าเส้น ใช่ อ่า โอเค หนึ่ง สอง หนูไม่รู้ พี่คะ พี่ เพื่อนต้องไปนอน ใช่เพื่อนต้องไปนอน ใช่ หนูทำเพลงกำไรข้อเท้าตื้อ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 นี่ นี่ หนูขออภัย ไปดีกว่า กลัวกลัวกลัว เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูมาแก้มือไลฟ์อีกรอบ หนูขอเวลาพรุ่งนี้อีกหนึ่งวัน เอ้ย หนูขอเวลาพรุ่งนี้ พรุ่งนี้หนูนัดดีกว่า พรุ่งนัดตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูมาไลฟ์ สัญญาว่าพรุ่งนี้จะดีดให้ เพราะว่าพรุ่งนี้จะตื่นสายละ พรุ่งนี้ไลฟ์ พรุ่งนี้หนูจะไลฟ์ ทุกคนฟังฟังฟัง ทุกคนฟัง ทุกคนฟัง ฟังฟังฟัง เดี๋ยวก่อนทุกคนอย่าเพิ่งไป ทุกคนฟัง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 ก่อน พรุ่งนี้หนูจะมาไลฟ์ตอน สี่ทุ่มครึ่ง โอเคไหม โอเค พรุ่งนี้ประโยคเด็ดไม่ใช่ แต่พรุ่งนี้หนูจองคิวทุกคนนะ สี่ทุ่มครึ่งต้องมา โอเคป่ะ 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 โอเคได้เลยค่ะ เดี๋ยว ถ้าสี่ทุ่มครึ่งพรุ่งนี้ทุกคนไม่มาดูหนูนะ หนูจะไปไลฟ์อีก1 เดือน <laughs> พูดเล่นนะ หนูพูดเล่น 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 หนูพูดเล่นนะคะ หนูพูดเล่น ใช่ เดี๋ยวพรุ่งนี้สี่ทุ่มครึ่งหนูมาใส่ให้ หนูรู้สึกว่าตอนนี้ อาจจะไม่ไหวแล้ว ตอนนี้หนูขอพักผ่อนแป๊บนึง โอเค โอเค ทุกคนมาแล้วนะ พูดเองนะเพื่อนโอเคค่ะ ได้เลยค่ะ <laughs> คือพรุ่งนี้มีซ้อมอะ เลยมาเร็วไม่ได้อะ พรุ่งนี้สัญญาว่าสถานที่ไลฟ์จะอำนวยต่อการไลฟ์ของหนู อ่ะถ้าใครจะไปตัดคลิปใช่ไหม ก็ตัดแบบ วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ใส่ด้วยกัน โอเค งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้เท่านั้น โอเค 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 เดี๋ยวหนูจะลงให้พรุ่งนี้เช้าเลยตารางไลฟ์อะแล้วทุกคนก็บอกว่าน้องเพลิร์นจะมาแก้มือนะคะ นี่เป็นลงแบบนี้ว่า เมื่อคืนน้องเพลิร์นง่วงมากๆ ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวทุกคนหาว่าหนูง่วงอีกแล้วไม่ใช่เอาใหม่ เมื่อวานน้องเพลิร์นเอาใหม่ๆทุกคนต้องพิมพ์ว่า วันนี้น้องเพลิร์นตื่นเช้ามาก น้องก็เลยไม่คิดว่าจะง่วงอะไรหนูพูดอะไรประมาณนี้แหละ feel นี้แหละว่าหนูตื่นเช้าไม่คิดว่าจะง่วง ให้มาตามต่อพรุ่งนี้ นี่ โอเคเดี๋ยวหนูลงตารางไลฟ์ไปให้ แล้วทุกคนฝากกระจายข่าวนะคะ <laughs> มันทุกคนหนูถามจริงนะ เคยมี member คนไหนทำแบบนี้บ้างไหม อ่ะอันนี้เคยมี member คนไหนทำแบบนี้บ้างไหมคะ <laughs> เอาอะไรใหม่ๆไง ถ้า ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นมิติใหม่ของการไลฟ์เดี๋ยวมาต่อพรุ่งนี้ค่ะ นี่ เห็นไหม ไม่เคยมี member คนไหนทำอย่างนี้แน่นอน เอาปกติใครเขาโลกเขาจะจำได้ยังไงเราก็ต้องไม่ปกติสิ เดี๋ยวประกาศเสียงตามสาย <laughs> โอเค เดี๋ยวมาต่อพรุ่งนี้นะ ได้รับของขวัญหรือยัง เดือนนี้หนูไม่มีของขวัญ <laughs> ทุกคนเดือนนี้ไม่มีใครส่งอะไรให้หนูเลย เลยไม่ได้ขายขอบคุณเลย หรือว่าอาจจะส่งแต่ยังมาไม่ถึงหรือเปล่า โอเคได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ ได้ได้ได้อุ้ยมือหนูสั่นอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตลกแล้ว โอเค หนูไปแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณครับที่มาดูกันนะคะ พรุ่งนี้หนูมา พรุ่งนี้หนูมาสัญญา หนูสัญญา ผู้คนก็ต้องสัญญา ทุกคนจะมาดู โอเคนะ ฝันดีนะคะ good night ต้องใส่ชุดตัวเดิมด้วยนะ โอเค ได้ <laughs> บ๊ายบาย อุ้ย มันจะครบ10,000ของขวัญแล้วว่ะ ขอเลขสวยๆได้ไหม ไม่เอาก็ได้ โอเค บ๊ายบายไปแล้ว <laughs> ไม่เคย ตลกอะขอของขวัญด้วยบ๊ายบาย บ๊ายบาย ฮ่า